ก็ยังมีบางส่วนนะคะที่ยังเก็บไม่หมดเช่นพวกสายต่างๆก็ตรงนี้ค่ะเป็นลานการแสดงนะคะสนุกไหมคะแม่เมื่อคืน
โอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดอีกแล้ว
โอ้
แม่ชอบดนตรี มีความสุขจัดอีกไหมแม่เอาอีกไหม
นะ
ได้อีกไหม
ย่ำใน
ย่ำได้ <laughs> เฮาหมัด
บ่เฮาบ่ได้มัดจักผู้ใดมัดบุนี่
พี่สำลินโดนดุอีกแล้วอ่ะหาครกไม่เจอ ครก ไม่ใช่โค้กนะไม่ใช่โค้กเป๊ปซี่นะครก
อ๋อพี่ลินเขาได้ยินเป็นโค้ก
พี่ลินตื่นเช้ามากเลย นอนไปกี่ชั่วโมงเนี่ย นอน3 ชั่วโมงแล้วมันเป็นลมนะ สายไฟ ก็ยังมีบางส่วนนะคะที่ยังเก็บไม่หมดเช่นพวกสายต่างๆ ก็เป็นหน้าที่ของช่างไฟ คงได้ดูตัวอย่างกันไปแล้วนะคะเมื่อคืนโอ้โหก็ตรงนี้ค่ะเป็นลานการแสดงนะคะ เป็นเวทีการแสดงของหมู่เฮาซาวคณะนะคะแต่ว่า ดูสภาพตอนเช้าแล้ว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย <laughs> เดี๋ยวสายรุ้งนี่เราเก็บไว้ใช้งานต่อไปได้นะคะ อ้าวท่านประธานตื่นแล้ว โอ้ท่านประธาน เดินตัวปลิวเลยค่ะกระโปรงกระเป๋าแฟบเลย <laughs>
ฮัลโหล
ตื่นแล้วล่ะ
คุณรัชนี
เป็นไง
โอ้ยทำไมคุณตื่นแต่เช้าจังอ่ะ
โอ้ยเขานอนเร็ว
โอ้ย
เขานอนเร็วนอนแต่2 ทุ่ม เออ
โอ้เป็นคนรักษาสุขภาพ
ใช่เขาบอกให้นอนเร็วก็เลยนอนแต่2 ทุ่ม
ตื่นกี่โมงอ่ะ
2 ทุ่มครึ่ง
โอ้ นอนเร็วนอน2 ทุ่มตื่น 2 ทุ่มครึ่ง
หม้อกับข้าวเรียงกันเพียบพร้อม นี่ไงแม่ครัวเพชรยังอยู่
อ้าว พรชัยสวัสดีครับ
พรชัยยังอยู่ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเมื่อคืนสนุกมากเลยนะคะสนุกตลกโปกฮาเลยนะคะ
สนุกสนาน
แหม
พี่พรกินกาแฟยังอ่ะ
โอ้โห แม่เมื่อคืน
เอาทำไมอ่ะ
กับเพื่อนเหม่งเป็นไงคะเมื่อคืน หายคิดถึงกันเลยนะ <laughs> แหมเจอเพื่อนเหม่ง
โอ้โหรถใครมาวิ่งเหยียบตรงนี้วะเนี่ย ฮะ
คุณแม่เป็นยังไงบ้าง
คุณยายทองนาคตื่นหรือยัง
โอ้ได้เสียงใสแจ๋วเลยอุ้ยสุภาพ
ตื่นแล้วเต้ อ๋อเฮ้ยอุอาบ
อุอาบ
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนเขาเป็นเด็กขายพวงมาลัยนะรู้ป่ะ ปกติอยู่ตามสามแยก เนี่ย
<laughs> อันนี้พัฒนาขึ้นมาอยู่ข้างเวที
ขายพวงมาลัยอยู่ตามสามแยก แต่เด็กขายพวงมาลัยนี่เขาถูกหวยรวยเบอร์มาแล้วเนี่ย
อ้าวคนดูแลแม่เนาะ
เอาข่าวดังจะตายแก
ค่ะ
อายุแม่ยังไงแม่ลืมบอก
อ้าวเหรอ
โอ้ 78เด้อแม่ เอา เออใช่ออกอายุแม่แล้วน้องภาพซื้อเหรอคะแม่
คือนี่แหละตอน78นี่แหละ
เห็นไหม
โอ้78 78
ภาพเขาคุกคีกับแม่ทองนาคเขาก็ซื้ออายุ
สนุกไหมคะแม่เมื่อคืน
โอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดอีกแล้ว
โอ้
แม่ชอบดนตรีชอบ
สุดคัก จ้ะพวกแดนเซอร์น่ะมันสวยเนาะ
แดนเซอร์สวย
แดนเซอร์สวย
เต้นดี
เต้นดี
ยิ้มแย้มดี
สนุกสนานไหม
โอ้ยสนุกอะ
มีความสุขไหมล่ะ
โอ้ยคักเลย
มีความสุขจัดอีกไหมแม่เอาอีกไหม
นะ
ได้อีกไหม
ย่ำใน
ย่ำใด
<laughs> ย่ำไหน
<laughs> คือเมื่อไหร่ แม่ก็มีความสุขนั่งยิ้มจะดูลูกๆแสดงนะคะ
คุณพ่อคุณแม่เขาผมว่าความสุขมันก็เกิดได้ในกิจกรรมแล้วก็ลูกหลานมาพร้อมหน้ามันมีองค์ประกอบของมันนะ
โอ้ยเกิดมาก็ไม่เคยเนาะมีแบบนี้
ลูก ใช่ไหม
อยู่ๆก็มีนักแสดงมาเต็มบ้านเลยแล้วเล่นให้แม่ดู แบบ VIP ringside เลยแม่ติดขอบเลย
แล้วก็ลูกหลานทั้งนั้น
<laughs> ใช่
ลูกหลานของเขาเพราะฉะนั้น เหลนโหลนละสิมันไม่ใช่ลูกหลานอย่างเดียวมันเหลนโหลนละ นะครับเขาได้เห็น
ค่ะ
มันคือความสุขของความเป็น Family หรือว่าครอบครัวที่ผู้สูงวัยได้เห็นลูกหลานเหลนเป็น generation ใหม่ๆ บางคนก็เพิ่งจะเด็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จนว่า อายุแก่ปานนี้เขาก็ เห็นนี่ละเว้ย
เห็นมา3 EP แล้ว
จ้า
ชอบทุกอัน หรือว่าชอบอันไหนที่สุดแม่
ทุกอัน
ทุกอันเลย
จ้า แดนเซอร์เขาดีนักดนตรีเขาดี ครู่จอยทำไมมีฝากเสียไล่มาให้มาหาจักตัวว่ะสวยดี
โอ้เสื้อลายนักดนตรี
เสื้อที่นักดนตรีใส่อะเหรอ
หกชุดค่ะจ้ะ
แม่ชอบอะคะ
จ้ะ
อยากให้ลูกชายใส่อะแม่
จ้ะ เอาเป็นหัวหน้าวงแบบเขาซื้อมาให้ใส่ก็ดี
แต่หัวหน้าวง
เออน้องฟางขาดหัวหน้าวงได้ไงใช่ไหมแม่
เออเขาลืมยังไงบอก
ก็ซื้อมา5ตัวสำหรับนักดนตรี
ต้องโทรไปบอกน้องฟางแล้วเนี่ย
นี่ แม่ก็ชอบซื้อเสื้อ
อ๋อ
เห็นเสื้อสวยๆไม่ได้ต้องนึกถึงลูกชายลูกสาว
เออต้องโทรไปบอกน้องฟางละ โอ้ยคุณยาย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกแม่เพราะว่าลูกชายเขาจะแต่งตัวแบบมีสไตล์ของเขาไง
เออ
เขาจะไม่ตามคนอื่นหรอกเขาต้องเป็นผู้นำค่ะ
เออ
นำแฟชั่นค่ะ
อืม
เป็นนักร้องก็เป็นผู้นำนะแม่
เออ
นำอะไร
นำดนตรี
<laughs> แล้วไปเจอกันเนี่ย
ไปเจอกันข้างหน้า
อ๋อ
อ้าวข้าวต้มแม่
นี่ไงที่แม่อยากกิน โอ้เดี๋ยวจะอิ่มอันนี้มันข้าวเหนียว
เออ เจอไป คู่เดียวนี่อยู่เลยมั้งเนี่ย
How much
บ่ เฮาบ่ได้มัด จักผู้ใดมัดบุนี่
หมายถึงว่าขายราคาเท่าไหร่ How much
เอออ๋อ อ๋อ
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดอ่อนๆก่อนสินอนเหมือนแต่
เมนูอะไรคะแม่ครัว
จะตำหัวปลี
ตำหัวปลี อุ้ย หมายถึงห่อหมกเหรอ
ตำ
ตำเลยเหรอ
ตำส้มตำนี่แหละ
กินดิบอ่ะ
ถูกต้อง
เอาละสิ
ตำส้มตำหัวปลี
อะไรครับอะไรครับ
ตำหัวปลีค่ะ
ฮะ
แบบดิบๆเลยนะ
ตำหัวปีเอามันกินได้ด้วยเหรอดิบ
เออ
เอากินได้ส
ๆเอ้าเหรอ
ิ
อันนี้ไม่เคยกินนะ
อันนี้ อ้าวไม่เคยก็ต้องเคยโอ้โหดูทางโน้น
อืม โอ้โห
เป็นผู้อุ้ยดมแม้กระทั่งผ้าเช็ดมือ <laughs> เช็ดพื้น
เอ้าผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดพื้นถ้าเราสามารถดมได้แสดงว่าครัวเราสะอาด
อ๋อเหรอ่คะน้าอ้วนโอ้
นี ใช่ไหมนะอ้วน สุดยอด
น้าอ้วนนี่ยังไม่ได้นั่งเลยใช่ไหมคะเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย
เออนะอ้วนเขาผอมเลยเขาทำงานทั้งวี่ทั้งวัน
ค่ะอันนี้ดีนะคะแต่ถ้าไม่ปวดขานะ
ไม่ปวดหรอก
ถ้าไม่ปวดขากันอันนี้ทอดอะไรคะ
ถ้าปลาทูคุณรัชนี
อ๋อซื้อมาไว้วันก่อนนะคะปลาท
วันนี้เราจะเน้น
ู ของเหลือ
ปลาทอดปลาทูทอด
เราเน้นของเหลือในตู้เย็น <laughs> ค่ะเราเก็บมากินกันให้หมดเลยนะคะ
อะไรเหลือเราทอด
อืมอันนี้อะไรคะ
อันนี้ฝาพระครับ
ฝาชี
ครับ
พอ
อู้นี่อุ้ยปลาตะเพียนโอ้โห บั้งเล็กๆๆๆอร่อยมากนะคะ
นี่มันร้านอาหารร้อยหม้อหรือไงวะเนี่ย
นะ
ข้าวแกงร้อยหม้อ
ร้านข้าวแกงร้อยหม้อเหรอ
คุณลำโพงธรรมดาแล้วหม้อใหญ่
โอ้กิจับชัย ใช่ไหม
ไม่ใช่
ๆมีไม่มีละหมดละ
แกงส้ม
อันนี้เป็นแกงส้ม
อ๋อแกงส้ม
อันนี้ต้มหัวปลาแซลมอนยายทองนาค
อื
นี่
ม
อันนี้ไตปลา
อร่อยมากไม่เผ็ดดี
อันนี้ คั่วกิ้ง
อืม
อันนี้ข้าวเหนียวตะแหวง
<laughs> ข้าวเหนียวใส่หม้อไว้นะ
อันนี้หน่อไม้ตาสมพร
อืมอร่อยค่ะจิ้มน้ำพริก
มาจากเมียงเลย
ค่ะ
จิ้มแจ่วบองจิ้มน้ำพริกกะปิแห้งเรา นะจิ้มน้ำพริกเผา อร่อยทุกอย่าง อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ
นะทอดปลานี่
สั่งมากครับแอดมินพร้อม จัดให้
อืม พี่สำลินโดนดุอีกแล้วอ่ะ
ไม่จะเอาอะไรเนี่ย
หาครกไม่เจอ
โคก
หาครก
รู้จักโคกเปล่า
นี่
ไม่ก็ว่าผมทิ้งอยู่ที่หนู
อย่าให้มีเสียงสอง
โคกอะโคกโคกโคก
ไม่ใช่โค้กนะไม่ใช่โค้กเป๊ปซี่นะครก
อ๋อพี่ลินเขาได้ยินเป็นโค้ก จะเอาโค้กแต่เช้า
เดี๋ยวก็ปวดท้องหรอก
อะไร
นี่ไง นี่ไงไม่เข้าใจนี่ไง
ไม่เข้าใจกันแต่ก็
ต้องเคลียร์
โอ้
แน่ก็ยังไม่เข้าใจเห็นไหมคุณละ
ทำอะไรคะ
ไปเก็บขยะเหมือนเดิม
ให้ไปทำอะไรคะ
ให้ไปเอาโคก
ให้ไปเอาครก <laughs> ให้ไปเอาครกมาให้หน่อยอันนี้ไม่ใช้ เขาจะใช้ครก
โคกดินโคกดิน
อันไม่เอาครกไม้เอาครก
โคกสีแดงๆอ่ะ ครกไม่ใช่โคกนะ ครกแดงๆ
คู่นี้ไปยังไงวะเนี่ยคุยกันรู้เรื่องไหม <laughs> อย่าว่าแต่เราคุยไม่รู้เรื่องนะเมียเขายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย เอามันเลงละ
กระเทียมที่ปั่นไว้เอามาหน่อยนะ
สั่งทีละอย่างอ่ะ
มันอยู่ในหม้อเสียดาย
<laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวดูค่ะว่าเมนูอะไรนะคะ โอ้โห
วันนี้อาหาร
รถด่วนรถด่วนมาแล้วค่ะรถด่วน ล้มไม่ลุกเลยนะพี่สำลินเนี่ย
นี่มันไม่ใช่ของกินของดิน
อันนี้ครกดินเผา
เรียกไม่ถูก
โอ้ยครกดิน
ไหนล่ะกระเทียมอ่ะ
กระเทียมนี่ก็มีเยอะเลย
ไม่มันปั่นไว้แล้วไงนะ
อ๋อจะเอากระเทียมปั่น
ไปอีกรอบนึง
เป็นไง
โอ้ย
บันเทิงเลย บันเทิงมาก
เอานี้ไม่เคยกินนะเนี่ย
เอาเดี๋ยวจะให้ชิม
ตำ
ใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาค อ้าวนี่หัวปลีหัวปลีอ๋อก็ตำเหมือนส้มตำเลยใช่ไหมคะ
ตำเหมือนส้มตำค่ะ
อ๋อเอาแล้วมันจะรสชาติยังไงเนาะนี่เนาะเคยตำไหมเนี่ย
เคยตำกินอยู่ที่บ้าน
อ๋อเคยกินนะ
มันต้องมีมะยมหน่อย แต่นี่ไม่เป็นไรใส่มะนาวไปแล้ว
อ๋อ คือ ท้องไม่เสียใช่ไหมหัวปลีเนี่ย
นะ กินดีนะเป็นยา
อ๋อเป็นยา
ชิมส้มตำให้ก่อนดิ
แปลกดี อะไรคะคุณสำราญคะ
กินกับข้าวเหนียวนี่พอดีแล้วนะ
โอ้ ตื่นขึ้นมา
ได้แล้ว ได้แล้วใช่ไหม
เมื่อคืนไม่ได้กินข้าวหรือยังไงหรือว่าเต้นจนหมดแรงคะมาถึงก็
กินครับ
คว้าจานข้าวเลย
แกงตัวตึงนะ
<laughs> กับข้าวพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วตอนนี้รอ แล้วเนี่ย รอแล้วมาแล้วมา เอาพ่อแหวงกับยายทองนาคยังไม่มาเลยวะดูสิ
แม่กินอยู่นู่นแล้วนะ
เอาเหรอ
อ๋อตักไปให้แล้ว
นี่ปลาทอดแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
จะนี่ปลาทูทอดอย่างนี้ เราก็ ได้ทั้งน้ำพริกกะปิแห้งแจ่วบอง น้ำพริกเผา อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิแห้ง แบบว่า
โอ้ยกินคำใหญ่ขนาดนี้ก็เปลืองสิ
ไม่ตัวกลัวเปลืองครับ แซ่บ
อ้าว
แนะนำคุณสำลินคุณสำลินสำราญ เนี่ย ถ้าจะกินปลาทูทอดนะ น้ำพริกกะปิ กะปิแห้ง กับปลาทอดมันเข้ากัน
อร่อยครับเนี่ย
ยิ่งปลาทูทอดด้วยนะ นี่
ปลาทูกับกะปินะ
ต้องหาผัก
ของคู่กันด้วย
อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมพี่ราน
อร่อย อร่อย
มันเข้ากัน เอ๊กินบ้างดีกว่า <laughs> เมื่อคืนก็ไม่กินข้าวเหมือนกัน กินแต่ขนมจีน
คุณรัชนีเอ๋ย
เอาแซ่บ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 
เดี๋ยวผักกำลังมา
เดี๋ยวรอผักแป๊บหนึ่งแล้วพี่กำภูชิมตำอะไรนะหัวปลีหรือยัง
ฮะเอาอีกแล้ว
ฮะ
โอ้โหเต้นเยอะไปป่ะเนี่ย
ใช้แรงเยอะไปเมื่อคืน
เดี๋ยวข้าวร้อนหอม
เขากินรสจัดไง
นะมันเข้ากันจริงนะคือกะปิแห้งคลุกข้าวร้อนๆก็กินได้แล้วนะ
ข้าวสวยร้อน
ความจริงอ่ะ
ได้หน่อไม้พี่พรเข้าไปอีกโอ้โหใช่เลยใช่ไหม
ก็เนี่ยแหละไปกันใหญ่เลยครับ
เนี่ย ไปกันใหญ่อ้วนกันใหญ่
เฮ้ยปลาทูทอดสวยมากเลยนะอ้วนทอดปลาทูเหรอคะ
ต้องขอบคุ
โอ้สุดยอดเลยค่ะขอบคุณนะอ้วน
ณนะฮะตื่นมาทอด
มือทอดมือทอด
ปลา นี่ปลาตะเพียนปลาทูทอดนี่ น้ำวันเขาทอดไว้
น้าอ้วนเป็นคนชลบุรีนะคะเป็นเมืองอาหารอร่อยค่ะ เขาบอกว่าร้านในชลบุรีอร่อยทุกร้านเอาอย่างน้อยนี่เอา
นี่ไง
กะปิกระปุกนี้หมดเพราะ3คนนี้แน่นอน
อันนี้หัวปลาทู
หัวปลาทู
เอาไว้ใส่ก้าง
อ๋อหัวปลาทูน่าจะเสร็จกำภูอะค่ะเขาไม่เคยทิ้งหัวเลย
อยากกินเลยเดี๋ยว
แต่ว่า <coughs> เดี๋ยวติดคอ
เอา
ไปหาหมอมาแล้ว
ใส่ไปอย่างเงี้ยเอาหัวใส่ไปอย่างเงี้ย
เรื่องก้างปลานี่ไปหาหมอมาแล้ว
โดนไปเท่าไหร่คะ
1,600 บาทจ้า หมอก็บอกไม่เจอด้วยนะ
ส่องดูแล้วไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอก้าง
ไม่เจอก้างนี่แหละ
<laughs> ไม่ใช่ไม่เจอหมอ
ไม่เจอหมอ
ระวังนะคะอีก 1,600 นะคะ
ต้องละเอียดละเอียดในกินปลาเนี่ยโอ้
เข็ดไหมเข็ดนะ
ผมนี่นะ
ไม่เข็ด
ทำปลาผมไม่เอาหัวเลยนี่
นี่ไง
นี่แหละ
พี่สำลินก็ถึงตัดหัวทิ้งใช่ไหมพี่
ทำมา
นี่ไง
ครับ
มันเป็นยังไงคะเรื่องราวเคย
เมื่อก่อนไม่เข้าใจสำลินตอนนี้เข้าใจแล้วล่ะ
ผมก็ติดคออย่างนี้แหละครับ
อ๋อ
มันก็เลยแบบ <coughs> มันก็ฝังใจมา
เลอะเลยไม่เอาหัวทิ้งไม่เอาหัวไว้
ไม่ไอตรงนั้นโซนไหนก็ได้ที่
หมอหาไม่เจอ
ไม่เอาเลย
ไม่เอา
ไม่กินปลามีก้างเลยนะคะ
หัวนั้นน่าจะเป็นก้างใหญ่ไม่ใช่ก้างเล็ก
ไหนแจ่วปลาร้า
เติมข้าวละบาทนี่
อ๋อนี่ไง แจ่วน้ำปลาร้านี่ไงเอามากินแล้วนี่ไงจิ้ม โอ้ปลาทูทอดกับน้ำพริกกะปินี่มันของคู่กันจริงนะ
เจริญอาหารเลยนะ
พริกกะปิแห้งกับปลาทูทอดเผ็ดเลยอร่อยจริง
แล้วมีแตงกวาแก้เผ็ดหน่อยนะใช่เลยนะ
อ้าวทางนี้เหรอ ขยับมา
จะลองชิมไอ้ตำอันเนี้ยเขา
ไปได้อยู่
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
ทำข้าวปีใช่ไหม
ตำหัวปีเนี่ยมันอาหาร
อร่อยนะครับแล้วก็คน
ภาคไหนอ่ะ
เหนือ
เหนือเหรอ
อืม เราก็ต่ำนะทางกลาง
อุ้ยเมืองกาญก็ตำเหรอ
ใช่ครับเราก็ปีลูกย่อเงี้ยมันคนต่ำ
อืม
เอาไหมคุณรัชนี
มีความกรอบเนาะ
น้ำพริกกะปิเอาไหม
เอา
กะปิ
มันมีความกรอบนะ <coughs> แต่หัวปลีนี้ต้องล้างใช่ไหมพี่เพชรต้องล้างซาวน้ำใช่ไหม เอาแช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าทิ้งมันจะได้ไม่ดำใช่ไหม
เนี่ยอร่อย
อร่อยหัวปลีตำอร่อยฮะ ข้าวตำอร่อยน้ำปลาร้าดี เข้าท่าดีต่อไปหัวปลีเราอย่าทิ้งนะพี่ลินนะ
ครับ
เดี๋ยวเราตำอย่างนี้ดีกว่า
แต่ผมอยู่เดี๋ยวผมตำไม่เป็น
ตำไม่เป็นก็ เป็นปุ๋ยเลย
ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวรู้มันก็จะเละ มันหอมด้วย
มันใหม่
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ เมื่อวานหนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่าคนรู้แต่หน้าไม่รู้ใจ สาวดำเป็นคนบ้านนาทิ้งดงพงป่ามาไกลแสนไกล